สวัสดีครับเพื่อนๆที่เล่นเกม Ragnarok M Eternal Love สี่ Server ทุกคนอ่าวันนี้เราก็จะมารีวิวนะครับกิจกรรมเดือนพฤษภาคมกันนะ มันจะมีรางวัลอะไรน่าสนใจบ้างเดี๋ยวติดตามไปดูพร้อมกันเลยนะครับสำหรับข้อมูลการรีวิวกิจกรรมเดือนพฤษภาคมนะครับผมก็ต้องขอใช้ข้อมูลจากเซิร์ฟเวอร์จีนก่อนนะ หากทาง sea นะครับทาง sea Server ได้อัปเดตข้อมูลกิจกรรมมาแล้วนะเพื่อนๆก็สามารถไปดูรายละเอียดได้ทางของ sea อีกทีหนึ่งนะครับ เรามาเริ่มรีวิวกิจกรรมเดือนพฤษภากันเลยนะครับสำหรับกิจกรรมประจำเดือนพฤษภาคมนะเราก็มาดูรายละเอียดหน้าตาของกิจกรรมกันก่อนละกันนะสำหรับหน้านี้นะครับก็จะเป็นการแสดงหัวข้อหรือข้อมูลของกิจกรรมเบื้องต้นนะครับ มันก็จะมีโดยรวมทั้งหมดหกกิจกรรมหลักๆด้วยกันนะ แล้วก็กิจกรรมที่สำคัญก็คือกิจกรรมกิจกรรมตีมอนนั่นเองนะครับก็จะเริ่มทุกวันเสาร์และอาทิตย์นะครับตลอดเดือนพฤษภาคมนะอันนี้ห้ามพลาดเลยนะรายละเอียดต่อมานะครับก็จะเป็นกิจกรรมการปลดล็อกระดับเลเวลนะครับการปลดล็อกตรงนี้ผู้เล่นทุกคนเนี่ยสามารถร่วมปลดล็อกได้โดยการทำกิจกรรมนะครับประจำเดือนพฤษภาคมให้ครบถ้วนนะครับเมื่อทำกิจกรรมครบถ้วนแล้วหน้าตัวระดับเลเวลก็จะทำการปลดล็อกรางวัลให้เรานะครับสำหรับรางวัลของกิจกรรมนี้นะครับที่ระดับเลเวลห้าสิบก็จะเป็นบัตรตีบวกเครื่องป้องกันหรือตีบวก armor นั่นเองนะครับนะก็บัตรตีบวกแปดนะแต่ถ้าใครอยากจะปลดล็อกรางวัลด้านล่างนะครับก็ต้องใช้ หกสิบแปด บี ซี ซี Coin นะเพื่อทำการปลดล็อกรางวัลทางด้านล่างนะครับต่อมาเรามาดูรางวัลในแคปซูลกันบ้างดีกว่านะครับแคปซูลตัวนี้ก็จะเป็นแคปซูลระดับ เอส อาร์ นะครับประจำเดือนพฤษภาอันนี้ผมก็เปิดให้ดูเร็วๆเลยนะอ่ะก็จะมีเฮดแวร์นะครับตามนี้เลยนะอ่ะเพื่อนๆก็ดูตามไปได้เลยนะครับ อ่ะ รางวัล headwear ในแคปซูลระดับ เอส อาร์ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ รวมถึงรางวัลอื่นๆเพื่อนๆก็ทำการปลดล็อก นะครับเพื่อรับรางวัลอีกทีหนึ่งละกันนะ ต่อไปก็จะเป็นร้านค้ากิจกรรมนะ ที่ได้รับจาก เอ่อที่ได้รับไอเทมนะครับที่ได้รับไอเทมจากกิจกรรมตีมอนนะเมื่อได้รับไอเทมมาแล้วนะครับก็สะสมเอามาแลกที่ ร้านค้าตรงนี้นะครับสำหรับของรางวัลนะ อ่ะเรามาดู กล่องสุ่มก่อนละกันนะ กล่องสุ่มตรงนี้นะครับก็จะเป็นกล่องสุ่ม costume นะ อันนี้ก็จะเป็นหมวกนะครับนะมีโอกาสได้ บัตร headwear นะครับบัตร costume headwear นะ และนอกจากนั้นก็มีโอกาสได้รับบัตร ชุด costume นะครับสำหรับชุด costume ประจำเดือน พฤษภาคมนะก็จะเป็น costume อันนี้นะ ในส่วนของคุณสมบัตินะครับ costume ตัวนี้ก็จะเป็นฝากสมุดเนี่ยจะได้รับพลังโจมตีทางกายภาพบวกสิบสอง พลังโจมตีเวทมนต์บวกสิบสองแล้วก็ปลดล็อก จะได้รับพลังโจมตีทางกายภาพบวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็พลังโจมตีเวทมนต์บวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนรางวัลสุ่มของอื่นๆก็จะเหมือนกับทุกๆเดือนที่ผ่านมานะ อันนี้รางวัลตรงนี้ผมก็ไปอย่างรวดเร็วเลยนะครับนะ รางวัลก็จะเหมือนเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของแคปซูลนะครับแคปซูล test แบบตรงนี้นะว่า มีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะ อ่ะผมก็ไปเร็วๆนะครับก็จะเป็นวิกผมนะ มีกระเป๋านะครับ ไอเทมก็จะมีทั้ง ไอเทมปกติทั่วไปแล้วก็แผ่นไว้ให้แลกนะ รู้สึกว่าเดือนนี้แผ่นค่อนข้างจะเยอะนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่มีนะก็ เตรียมตัวร่วมกิจกรรมตีมอนไว้ได้เลยนะครับ อ่ะอันนี้เราก็ให้ดูคร่าวๆนะสำหรับไอเทม headwear ที่อยู่ในแคปซูลนะครับ อันสุดท้ายนะก็จะเป็นกิจกรรมบิงโกนั่นเองนะครับสำหรับไอตัว ปลดล็อก ปลดล็อกไอจุดของบิงโกนะครับแต่ละจุดเนี่ยนะ เบื้องต้นนะครับ ก็ จะได้รับจากการปลดล็อกตัวระดับเลเวลของกิจกรรมตรงนี้นะครับนะ และอีกส่วนหนึ่งนะ ผู้เล่นก็จะต้องใช้เหรียญ บี ซี Coin ในการซื้อนะครับตรงนี้ ถ้าผู้เล่นอยากปลดล็อกทั้งหมดก็ เตรียม บี ซี ซี Coin ไว้ด้วยละกันนะครับ ในส่วนของ Headwear รางวัลบิงโกนะครับก็จะมีแคปซูล Headwear ระดับ R นะ ระดับ R ของเดือนพฤษภานะครับผมก็ เปิดให้เร็วๆเลยนะ อันนี้ก็ให้ทุกวันผ่านนะครับสำหรับสำหรับ Headwear ระดับ R นะ รางวัลก็จะมีตามนี้นะครับ และอันหนึ่งก็จะเป็นบัตร C บวก Armor นั่นเองนะครับเป็นบัตร C บวกสิบ และสุดท้ายก็จะเป็น Headwear ระดับ เอส เอส อาร์ นะมีอะไรน่าสนใจบ้างเรามาดูกัน ก็จะเป็นอันนี้นะครับสองอันที่สาม อันที่สี่อันที่ห้านะครับ สำหรับ Headwear ระดับ เอส เอส อาร์ นะถ้าใครยังไม่มีนะครับก็ ก็แนะนำให้มาร่วมกิจกรรมบิงโกเพื่อปลดล็อกรางวัลนี้นะครับนะเพราะว่าเราสามารถเลือกได้นั่นเองนะไม่ต้องไป เสียเวลาสุ่มนะครับ เราดูรายละเอียดการรีวิวในส่วนของกิจกรรมหลักไปแล้วทีนี้ไปดูกิจกรรมอื่นๆกันบ้างนะ กิจกรรมอื่นๆที่มีนะครับก็จะมีในร้าน Cash Shop นะครับ ก็จะมี กล่องสุ่มสัตว์ขี่ตัวใหม่นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะ คุณสมบัติของสัตว์ขี่ตัวนี้นะครับ โอ้ความเร็วเคลื่อนที่บวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะ โอ้ถือว่าเป็น เป็นครั้งแรกของเซิร์ฟเวอร์จีนเลยมั้งอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับที่ ได้สัตว์ขี่ที่มีความเร็วบวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ถือว่า น่ามีติดตัวไว้ใช้นะครับอ่ะและนอกจากนั้นก็อยู่ในเมือง อยู่ในเมืองนะครับจะได้ความเร็วเคลื่อนที่เพิ่มอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ และนอกจากนั้นปลดล็อกเนี่ยจะได้รับความความเร็วเคลื่อนที่เพิ่มขึ้นบวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ รางวัลอื่นๆมีอะไรนะอันนี้ก็จะเป็น ไอเทมที่เอาไว้เปิดร้านค้า Cash Shop นะครับแลก แลกรางวัลเหล่านี้นั่นเองนะ อันนี้ก็จะเป็นกล่องสุ่ม บัตรนะครับออฟแมว เต่าที่สี่นะ อันนี้ก็เช่นกันนะครับนอกนั้นก็จะเป็นวัตถุดิบอื่นๆนะ อ่ะสำหรับกล่องสุ่มอันนี้ใครสนใจก็เตรียม บี ซี ซี Coin ไว้ได้เลยนะครับ ต่อมานะต่อมาก็จะเป็นอันนี้น่าจะเป็นรางวัล ปลดล็อกด้วย บี ซี ซี Coin มั้งครับ เดี๋ยวเพื่อนๆก็ต้องไปดูรายละเอียดกิจกรรมอีกทีนะ เพราะ รายละเอียดตรงนี้ผมก็ไม่ทราบว่าจะต้องซื้อ บี ซี ซี Coin เพื่อปลดล็อกเนี่ยราคาเท่าไหร่บ้างนะครับ จากนี้ไปเราก็จะมีการรีวิวกิจกรรมเล็กๆน้อยๆให้ดูนะครับผมก็จะไปเร็วๆเลยนะ สุดท้ายนะครับสำหรับกิจกรรมเดือนพฤษภาคมนี้นะผู้เล่นก็จะได้รับสัตว์ขี่ตัวใหม่ที่ผมขี่อยู่นี้นะครับ นำมาใช้งานฟรีได้สูงสุด แปด วันด้วยกันนะครับนะ ดังนั้นถ้าใครอยากได้สัตว์ขี่ฟรีๆแบบนี้มาใช้งานชั่วคราวนะ ก็อย่าลืมมาร่วมกิจกรรมประจำเดือนพฤษภาคมนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณในการติดตามรับชมนะครับและกลับมาพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสวัสดีครับ